เรือดูสิครับกลมๆอย่างเงี้ย
นะ
ใครจะเชื่อว่า มัน
มันไปได้เนาะ
มันไปของมันได้อะก็บรรยากาศที่สนุกสนานนะครับ นี่เป็นสนุกสนาน นั่นน่ะลำนั้นเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
อันนี้กลับกล้องได้แล้ว
ทุกคนมองกล้องหน่อยเร็ว
มากันเพียบเลยมากันเพียบเลยต้องดูฝั่งนี้ต้องดูอย่างนี้ต้องดูอย่างนี้นี่ หลักๆก็ไทยทั้งนั้นนะครับ
ถ้าโทรศัพท์หล่นนี่จบข่าวเลยนะ เอาไป
อ๋อ นี่ครับเนี่ยดู โอเค เอาเราจะหมุนอีกรอบนะครับ เราจะหมุนอีกรอบแล้ว เอามา คือเขาใช้ผม เข้ามานั่งข้างๆเขาเพื่อให้เรือมันเอียงไปด้านหน้าคือมันต้องเอียงไปข้างหนึ่งด้านหน้าก่อนอ่ะมันจะทำให้เรือพายง่าย